นะครับวันนี้วันที่ 9 เมษายน 2566 นะครับ เราเปิดน้ำเข้าสวนเวลา 6 โมงเย็นนะครับ มาดูกันว่าน้ำจะเต็มสวนกี่โมงครับ ขณะนี้เป็นเวลาตี 1นะครับของวันที่ 9 เมษายน 2566 นะครับ เราทำการสูบน้ำออกแล้วนะครับ ตอนนี้ เราสูบน้ำออกแล้วนะครับ หลังจากที่เปิดตั้งแต่ 6 โมงนะครับ เรามาดูระดับน้ำที่เข้ามาในแปลงกันครับ
ดูต้นเขียวงามมาจากนักแล้วเนี่ยดู
ไปขึ้นไปข้างบนอีก อันนี้เราสำรวจแปลงนะครับ เวลาตี 1นะครับ ว่าน้ำเข้ามากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไล่เปิดไดโว่เพื่อเปิดสปริงเกอร์ไล่ไปเนาะกาฟิวนะ ทีนี้ไม่จำเป็นต้องเปิด1 ชั่วโมงก็ได้ สักครึ่งชั่วโมงก็ได้เนาะ
เปิด
ใช่ นี่นะครับ ชุ่มฉ่ำในดวงใจเลยนะครับ นี่เป็นไง ชุ่มฉ่ำไปเลยดาวเรืองของเรา โอเค และนี่ก็คือดาวเรืองของเราทั้งหมดนะครับ งานของเราวันนี้วันที่ 9 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 1 ครึ่งนะครับ เรากำลังสูบน้ำออกกันอยู่นะครับ ตอนนี้ 10 เมษายน 2566 นะครับ เรากำลังปล่อยน้ำออกนะครับ หลังจากที่เปิดน้ำเข้าร่องเมื่อวานนี้นะครับ เรามาดูดาวเรืองที่เราใส่ขี้วัวเข้าไปนะครับ ทำไมมันมีอาการแปลกๆ เรามาดูกันครับว่าแปลกยังไง แปลกยังไง นี่ครับคืออาการแปลก